สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์พันทอง
ที่พามาดูกระเทียมครับ
นี่เลยกระเทียม
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็นี่ใครเอ่ย
เจ้าของสวนครับ
อ่าเจ้าของสวนแนะนำตัวครับ
ครับผมสวัสดีครับผมผจญนามวงพรมครับเจ้าของ
พี่ประจน
ครับผม
อ่าเจ้าของสวนกระเทียม
ครับผม
กี่ไร่ครับ
ที่นี่มีเจ็ดไร่แต่ผมปลูกสิบไร่แปลงอีกแปลงหนึ่งสามไร่ครับ
อ๋อเป็นแบ่งเป็นสองแปลง
แบ่งเป็นของแปลง
อ่าแล้วนี่เก็บผลผลิตเรียบร้อยแล้ว
เรียบ
เรียบร้อยครับ
เอามาตากแห้งอย่างที่เราเห็น
อืม
อ่าปีนี้ดีกว่าทุกปีไหมครับ
ปีนี้ดีกว่าทุกปี
โอ้โหดีกว่า
หลังจาก ดีกว่าหลังจากลดต้นทุนลดต้นทุนลดปุ๋ยลดยาลงหลังมาใช้โปรทีและตัวนี้ครับตัวแบ็คเนี่ยครับ
อ่า
ช่วยลดต้นทุนได้มากด้วยครับ
อ่าเอาเอางี้เดี๋ยวช้าๆก่อนเจ็ดไร่ลดต้นทุนไปเท่าไหร่ยังไง
เจ็ดไร่นี้ต้นทุนไปหมื่นกว่าบาทครับประมาณหมื่นห้าครับเฉพาะปุ๋ยนะครับ
อืม ครับ
แล้วยาอีกนี่ก็ห้าพันกว่าบาท
อืม
รวมก็เจ็ดไร่นี่ประมาณสองหมื่นบาท
ที่ลดต้นทุนไป
ลดต้นทุนลงครับ
อ่า
เพิ่มผลผลิตขึ้นมา
อืมนะครับ
น่าจะได้เยอะกว่าปีที่แล้ว
อืมก็คือผลผลิตของเรานี่ได้เยอะกว่าปีที่แล้ว
ผลผลิตครับ ครับได้เยอะกว่า
อ่านายุทธมาแนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับ
อันนี้ทั้ง โฟร์ทรี แล้วก็ตัวแบ็ค
ทางโปรทีตัวแบทครับ
ใช่ครับ
อ่ารวมๆแล้วใช้ โฟร์ทรี กับแบ็คไปเนี่ยนะครับต้นทุนที่เอามาใช้แพงไหม
ไม่แพงเลยครับคุ้มค่าในการลงทุนมากครับเพราะหนึ่งเราลดจากหลังเราถ้าเราใช้ปกติเราจะพ่นสองสองครั้งแต่เราจะลดเหลือครั้งหนึ่งแต่แต่ละรอบหนึ่ง
อืม อืม อ่า อ่า
ปกติเราจะพ่นสามวันพ่นหนึ่ง
ครับ
แล้วอีกเรามาใช้โพดีนี่เราจะเว้นเป็นสองสองรอบพ่นอีกหนึ่ง
อ่าก็คือเอ่อลดต้นทุนไปเยอะเลยอ่านะครับและที่สำคัญครับอยากให้พูดเรื่องของกระเทียมนิดนึงว่าการเจริญโตความสมบูรณ์ที่บอกว่าดีกว่าทุกปีเป็นยังไงฮะ
ลดต้นทุนนะครับ ครับผม อ๋อคือกระเทียมตอนออกมาใหม่ๆพ่นโปรทีเข้าไปปุ๊บรู้สึกความแตกต่างว่ามันจะเสมอกันหมดเลยต้นทั้งความสมบูรณ์ทั้งต้นมันจะออกพร้อมกันหมดเลย
อืม
พอหลังจากให้ปุ๋ยนิดเดียวมันก็โตเหมือนกับเราใส่ปุ๋ยเยอะ
โอ้ครับ
แล้วหลังจากนั้นมันเหมือนเหมือนว่าไม่ไม่มีระดับแปลงในทุกแปลงมันจะมีสูงๆต่ำๆมันจะเสมอกันหมดเลยกระเทียม
อ่าแบบนี้ถูกใจเราเลย
ถูกใจเลยครับ
อ่าแล้ว
ใจมากด้วย
แล้วแบบนี้จะใช้ต่อไปไหมครับ
ใช้ต่อไป
อ่านายุทธมาดูผลกระเทียมแปลงนี้เราเป็นไงฮะ
ครับ
โอ้โห มาดูแทบวันเว้นวันเลย มาเรียนรู้ด้วย
อ่า
แล้วก็ได้เรียนรู้กับเจ้าของสวนด้วย แล้วก็ร่วมกันใช้ว่าเอ๊ะใช้ยังไงดี
ครับ
แล้วปรากฏว่ามันก็ได้ตามเป้าเลย
อ่า สรุปว่าที่เชียงดาวนี้เอา โฟร์ทรี กับแบล็กเนี่ยมาใช้ในส่วนของกระเทียมผ่านไหมครับ
ผ่านครับ
โอเคนะครับอ่านั้นสุดยอดเลยครับเป็นอีกหนึ่งสวนครับที่ยอดเยี่ยมมากครับในต้องขอบคุณทั้งสองท่านมากครับผมณัฐพงษ์ทองลาไปก่อนสวัสดีครับ
ผ่านครับ